นั่นนั่นนั่น นั่น นั่นก็ฟังอย่างเดียว
รับครับรับ รับ
เขาเฮ็ดหน่อยเขาไหวมันก็เขา
เขาขอเหรียญเพิ่นมันล่าล่ะเนี่ยมัน
เอาให้ว่าปลาเจ้าของเว้ย
จักโลน่ะ
2 กิโล 6ค่ะ
มันเต็มหัว ทำไมเอาไปตอนให้มา
โลละเท่าไหร่ครับ
โลละ60 บาท
โลละ60ปลา
ปลาขาว ปลาอะไรนะ ปลาขาวมันก็มีหลายอย่างค่ะมีปลาขาวซอย ปลาใหญ่ ปลาบอกแปบ ปลาเก้ง แล้วก็ในจัดในตระกูลปลาขาว
โอ้
ว้าว
ก็เราบอกว่าเก็บกดจะอยู่
มันกันบอกว่าเอาใส่ให้มันได้4 โลไป ไปยืนมันแก่จับปลามัน
ไม่ไปรับอีกเหลือหน่อยๆก็สิพอ4 โล ได้อยู่แล้ว
<laughs>
รับเป็นไงครับ รับ
มันดันบ่คือได้ปล่อย
โอ้ย
มันดันแห้งบ่
มันดัน ว่าที่ได้ปล่อยมันนั่นมันบ่ดันบ่ได้ปล่อยมันไหน
เจ๊กว่าเราเนี่ย มีแห้งเว้ย ใหญ่กว่าเก่าว่ะ
หัวเจ้า
ปลายังครับเนี่ย
ตายบ่
ปลายัง
โตแล้วตายบ่
ปลาบึกบ่ครับ
แต่กลัวขาดบ่
ตายมัน
ไปสร้างมันมันไหนมันถึงแม่นั่น
ไว้แล้วโอ้แลกไป
ยันคนยัดนี่ละกูยาวเลยของมันเลยโอ้ยสับนี่เนี่ย บนเอาเบี้ยต่อฟันเขาไง แบกขึ้นมาโลดไปไงตุ้ย นั่นละ พอเขาไงที่ทับเขาอยู่ตัวนั้นก็เดิน
ที่เขาเฮ็ดน้อยๆก็หมายมันก็เขา
เขาขอเหรียญเพิ่นมันล่าล่ะแม่มันสับบ่ได้เนี่ย โอ้ยโอ้มึงดักกูเกือบบ่
มันแบบปู
แต่ตัวในถังนี่ถังยมตัวหน่อยคนนี้ เอาตัวนี้ถัง
เอามาถือให้เอา
ปวดเหลือ
เอาตัวนี้ถังตัวนึงเลย
ของเพิ่น
ทิบบ่ ถึงบ่
เกิดมาอย่างคุณพ่อนี่ก็บึกครับเอาบึกบ่ ประมาณจักโลซ้ำนี่
หมอตัว
10 10โลคนบ่ โอ้ยเนี่ย ตัวนี้ไงกว่า
ใส่ไรกันเลยของเรา ใส่ไรกันเลยใช่ไหม
ตัวนี้ใหญ่กว่า
ตัวนี้ไงกว่า
ของเบ็ดเรียกเอาตัวไหนตัวใหญ่นั่น
ไหนเจ้าของ
กับตัวได้ถังตัวนึง
ยื่นก่อนยื่นก่อน
เอาตัวไง
ยื่นก่อน
ปลาผู้ไหน
แล้วเพิ่นได้พูดแล้ว
มันครับ
เอา ถามแม่ถามแม่ มาถามแม่มา เมื่อมาถืออยู่นี่นะ นี่กล้องนี่กล้อง
ครับ
โทษเด้อโทษเด้อโทษเด้อ
มันบังเหรอ
เออพอให้มันเห็นหน้าเนี่ย อันเอ้านี่แม่นี่ ไอ้ปลานี่มันได้จังไหนมา
ปลามันขึ้นตามฤดูกาลครับเป็นปลา คือเขาเคลื่อนเปิดน้ำแล้วก็ขึ้นมา
เอาใส่เบ็ดก่อนหรือยังไง
ปลาเป็นเบ็ด
เบ็ดหรือหม้อ
เป็นเบ็ดครับ
ใส่เบ็ดหน้าบ่
ครับ
เขาเอิ้นปลาอย่างนี้
เป็นปลาสวายครับปลาบึกหวาย
ปลาบึกหวายบ่
ครับ
ประมาณจักกิโลนี่
แต่รุ่นนี้ประมาณ15ครับ15กิโล
ได้เมื่อจักตัว
เพิ่งได้2ตัวครับ
จักกิโลได้ตัวละจักกิโล
15ครับ2ตัว
เท่าไหร่ตัวละเท่าไหร่
กิโลละ80 บาทครับ
ตัวละ15กิโลบ่
ครับกิโลละ80 บาท
ได้ไหมไหนบอกไหม
ใส่เบ็ดครับใส่เบ็ด
ถือเบ็ดมา
ครับถือเบ็ด
เข้ามาตั้งแต่ตอนไหน
โอ้ยมาอยู่นี่ตลอดเลยครับมือบ่ได้กับบ่ได้ เป็นอาทิตย์แหละมาเฝ้าไอ้ช่วงคนเปิดน้ำนะครับ
มีหมันตัวมูมาตลอด
ครับ เพราะเขาว่าคนเปิดน้ำปลาโพเนี่ยมันต้องมา ตามฤดูกาลมันนะครับ
ได้หยังครับ
นายวิชัยบุญหลาด
บ้าน
ที่บันไพ
บ้านไทย
ครับบันไพราศีเฮานี่ละ
ดีเนาะ
ครับผม
วิยังก็ วินัยเหรอ
วิชัยบุญหลาด
วิชัยบุญลาดอายุ
50 ปี
50 ปีเนาะหาปลาเนาะ
มือสั่นแหละ
มือสั่น นะ
เอาให้ว่าปลาเจ้าของเว้ย